อ้าวถึงเวลาฉัน ไม่ใช่ สวัสดีครับ มิเลฟแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวไฟฟ้าฟู ผมเดินหา nameplate เหมือนกัน เฮ้ยทำไม nameplate อยู่ไหนวะเนี่ย
จะเพจครับ
ยังไม่ติดเหรอ
ใช่ครับยังไม่ติด
อ่ะไม่เป็นไรตัวนี้ 1.5 ตัน 3 เมตรเดินหน้าถอยหลังฟูขาขยายได้เดี๋ยวให้ทางฟ้าโชว์เลย มีอะไรบ้าง
เดิน หน้าถอยหลังครับ
เดินหน้าถอยหลังครับ
ลดแรงคน
ลดแรงคนนะครับผม
ผู้หญิงใช้ง่ายผู้ชายใช้ดี
ใช่ผู้หญิงใช้ง่ายผู้ชายใช้ดีแต่ไม่ใช้ดีกว่าเหนื่อย
กดขึ้นกดลงก็ไฟฟ้า
กดขึ้นกดลงทุกอย่างอยู่ที่นี่หมด
มี control
เอาลงมาเท่าไหร่นะอ่ะโทษที
ครับผม
ถ้าอย่างงี้เดินหน้าถอยหลังไปไหม
ไม่ไปครับ
ไอ้ย่ามีเซ็นเซอร์ต้องลงมาอะไร
ต้องเอียง ประมาณ 30-45 องศา
30-45 องศา
รถถึงจะไป
รถถึงจะไป
ตัวนี้จะมีปุ่ม safety ด้านหลังกันแบบว่ารถเราก็แรงใช่
การกระแทก
แต่เด้งรถไปไม่ได้
เอาขึ้นลงใหม่สิไฟฟ้า นี่ใช้ไฟฟ้านะครับผม ชาร์จในตัวด้วยนะครับผมนี่ ใช่ไหมใช่ชาร์จรุ่นนี้ชาร์จในตัวใช่ไหม
ครับ ชาร์จในตัวครับ
มันจะมีปลั๊กเสียบนี้เราให้ปลั๊กนี้ไปลูกค้าจับเสียบปุ๊บเข้าไฟบ้านจบเลยนะครับผม นี่ก็ 1.5 ตัน 3 เมตรนะครับผมข้างๆนี้ก็จะเขียนบอกหมดเลยว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรครับนี่ห้ามหมดเลยห้ามหมดเลยห้ามหมดเลยนะเห็นไหม ลูกค้า ต้องตระหนักไว้ตรงนี้นะครับผมบางทีผู้ใช้งานไม่ได้ตระหนักตรงนี้นะครับผมมันเกิดอันตรายได้เช่นเดียวกันนะครับผมลองกลับมาดูตรงข้างหน้านี้มาดูว่าขาทำไมเป็นอย่างนี้
ครับผมตัวนี้จะเป็นขาขยายได้ครับ
ทำไมถึงเป็นขาขยายได้เพื่ออะไรเนี่ย
ตัวนี้ใช้กับทุกพาเลทได้เช่นพาเลทแบบปิดแบบเปิดเราใช้ได้หมดเลยเพราะว่าตัวนี้จะขยายไซส์ของ
ใช่
ขนาดของพาเลทได้
พาเลทปิดปิดเปิดเปิด
ใช้ได้หมด
เปิดเปิดปิดปิดจะปิดจะเปิดจะเปิดจะปิด
ใช้ได้หมดครับ ครับผม
ก็ใช้ได้
ใช้ได้หมด
นะครับผมเพราะว่าเราจะทำให้ขามันอ้อมพาเลท
ใช่คล่อมกับพาเลท
แล้วก็เสียบเอางาเนี่ยเฮ้ยของดีนะงาตันเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นงาตันครับงาตรงนี้เลย
เหมือนงาโฟกลิฟต์เลยนะครับผมงาตันเลยนะตันมากเลยลองกัดดูก็ได้ครับโอ้โหสุดยอดแผงงาก็จะเหมือนโฟกลิฟต์เลยเห็นไหมข้อดีของมันของตัวนี้นะครับผมของรุ่นเหลือง
ใช่ครับ
Multi-X ตัวนี้ขอจบประมาณนี้แหละครับผมเพราะว่าไม่อยากโชว์เยอะเจ็บคอ ไม่ใช่พูดเล่นเจ็บคอจริง <laughs> เดี๋ยวให้ทางฟ้าเขาขับวนๆดูลองเอาลงมาแล้วลองขับวนๆดู นี่ครับก็จะแนะนำจริง ถ้าพนักงานหรือทีมงานของท่านลูกค้านะครับผมไอเฮียซอเป็นผู้หญิงตัวเนี้ยตอบโจทย์เหมาะเพราะเดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงละ
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนแต่ก่อนช่วงที่เหล็กขึ้นอะไรขึ้นราคามันก็ขึ้นตัวนี้ราคามันลงมาเหล็กลงราคามาอะไรมาเราก็ลงให้ลูกค้าไปตามนี้นะครับผมเห็นไหม มันง่ายมากเลยนะลูกค้า เพราะบางทีพนักงานทีมงานเป็นผู้หญิงนะครับผมแต่ไปซื้อแมนนวลให้เขาใช้อ่ะมันใช้ไม่ไหว มันยกไม่ขึ้นด้วยลากก็ไม่ไหวด้วยไปนี้กดลากไปลากมาเองนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับเจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัว Full Stacker 1.5 ตัน 3 เมตรนะครับผมจำชื่อรุ่นมันไม่ได้เดี๋ยวต้องไปติด nameplate นี่คนนั้นไม่ยอมติด nameplate ให้น่ะ ทำไมไม่ติด nameplate ตัวนี้ครับยิ้มอย่างเดียว
รอบนี้เขาไม่เก็บมาให้แล้วครับ
ใช่ครับต้องไปติดครับผม <laughs> โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี nameplate บอกลูกค้าหมดนะครับผมสเปคก็จะบอกในตัวนี้หมดนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ